คำว่าพาคำภาษาคนคำว่าเกษมเกษมคือสบายใจสบายใจ สบายอกสบายใจเกษมสำราญ ก็เรียกว่าเกษม แต่ในภาษาธรรมะนั่นคำว่าเกษม แปลว่า ปราศจาก สิ่งผูกพัน ย่ำยีบีทา ครอบงำทิ่มแทงร้อยรัด ฟังดูดีเกษมเกษมในภาษาธรรมนั่นนะ ปราศจากอะไรมา เบียดเบียน มา กลุ่มรุม มาแวดล้อม มาร้อยรัด คือว่า ว่างว่างจากสิ่งรบกวน ถ้าเราดีใจ ก็มีความดีใจนั่นแหละบีบคั้นจิตใจความดีใจ ดึงดูดใจกระชากจิตใจไปทางนั่นทีไปทางนี่ที นั้นความดีใจนั่นน่ะมันไม่ใช่ความเกษม ในภาษาธรรมเขาไม่ได้ถือว่าเป็นความเกษม แต่ภาษาคนหรือชาวบ้านก็เรียกว่าเกษมเกษมจะได้หัวเราะ สนุกสนานร่าเริงก็เรียกว่าเกษมเกษมมันต่างกันอย่างนี้ เกษมต้องไม่มีอะไรมารบกวนบุญก็ไม่รบกวนบาปก็ไม่รบกวน มันว่างมันเป็นสุญญตาจึงจะเรียกว่าเกษม ถ้าว่างก็คือไม่มีอะไรรบกวนถ้ายังมีอะไรมารบกวนต่อแยอยู่แม้แต่เป็นความดีหรือเป็นบุญ มันก็ยังต้องกระโดดโลดเต้นไปตามบุญไปตามความดี มันยังจะถูกรบกวนด้วย คำว่าเกษมที่แท้จริงนั่นต้องไม่มีอะไรมา รบกวน โดยประการทั้งปวง จะพูดให้ จำง่ายๆก็ว่า ไม่ต้องหัวเราะไม่ต้องร้องไห้ หัวเราะก็เหนื่อยไปตามแบบหัวเราะร้องไห้ก็แบบ มันก็เหนื่อยไปตามแบบร้องไห้ อร่อยก็เหนื่อยไปตามแบบอร่อยไม่อร่อยก็เหนื่อยไปตามแบบไม่อร่อย ดังนั้นเว้นเสียทั้งสองอย่างทั้งอร่อยและไม่อร่อย จึงจะเรียกว่าไม่มีอะไรรบกวน เกษมในภาษาธรรมะมันสูงสุดอย่างนี้ เกษมอย่างลูกเด็กๆมีของกินมีของเล่นแล้วก็พอใจเกษมสำราญแล้ว นี่ท่านลองคิดดูว่าไอ้คำภาษาคนกับภาษาธรรมมันต่างกันอย่างนี้รู้แล้วมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ลองคิดดู อาตมาเชื่อว่ามันมีประโยชน์ ที่จะทำให้เลื่อนชั้นขึ้นไป สูงกว่าในระดับธรรมดา